และข้อมูลฟีเจอร์แบบจัดเต็มจากรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับที่สุดแห่งยนตรกรรมจาก BMW กับรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก BMW M เก้า ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีเหนือชั้นและพลังขับเคลื่อนที่เร้าใจเกินบรรยาย เอ็ม เก้า คือรถคูเป้ระดับเรือธงที่ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจแต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อนิยามใหม่แห่งสมรรถนะจาก M Division อย่างแท้จริงรีวิวในวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ BMW M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก แบบทุกซอกทุกมุม BMW M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแนวทางการออกแบบใหม่ล่าสุดของ BMW ในสาย M ที่มองเพียงแวบแรกก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงตัวรถมาในทรงเตี้ยทรงสปอร์ตเส้นสายเฉียบคมพร้อมบอดี้ที่โค้งมนรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ฝากระโปรงหน้ายาวพร้อมหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ และซุ้มล้อหลังที่บึกบึนแสดงถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลเซอร์ดีไซน์เพรียวบาง และกระจังหน้าไตคู่แบบใหม่พร้อมแสงไฟขอบรอบตัวกระจังที่สามารถปรับการไหลของอากาศได้อย่างอัจฉริยะ ชุดแอโรไดนามิกแบบ active เช่นสปอยเลอร์ท้ายแบบยืดหดได้ และช่องลมด้านหน้าที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความเร็ว ถูกติดตั้งเพื่อเพิ่มแรงกดและประสิทธิภาพในการระบายความร้อน เอ็ม เก้า สร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดที่เน้นความแข็งแรงและเบา โครงสร้างตัวรถผลิตจากอลูมิเนียมชนิดพิเศษ ผสมผสานกับคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุคอมโพสิตเพื่อความแข็งแรงสูงสุดแต่มีน้ำหนักเบาซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการควบคุมที่เฉียบคม การเร่งความเร็วที่รวดเร็วและความคล่องตัวในทุกสภาพถนนพื้นรถถูกออกแบบให้แบนราบเพื่อจัดการกับอากาศที่ไหลผ่านได้ดีที่สุด พร้อมกับดิฟฟิวเซอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความเสถียรเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง หัวใจหลักของ เอ็ม เก้า คือตัวเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดสี่ ลิตร twin turbo generation ใหม่ที่จับคู่กับระบบไฮบริดไฟฟ้าให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ช่วยส่งแรงบิดทันทีลดอาการหน่วงของเทอร์โบจนหมดสิ้นส่งผลให้รถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สองจุดหก วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำกัดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่กระจายแรงบิดอัตโนมัติทุกล้ออย่างชาญฉลาด ปรับสมดุลในการเข้าโค้งและเพิ่มการยึดเกาะในทุกสภาพอากาศ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ได้รับการพัฒนาใหม่โดยเฉพาะสำหรับ เอ็ม เก้า มีระบบ Launch Control และ Paddle Shift ที่ตอบสนองอย่างแม่นยำเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort ที่เน้นความสบายหรือ Track ที่ให้การตอบสนองรวดเร็วสูงสุด ระบบท่อไอเสียแบบปรับเสียงได้ให้เสียงคำรามที่เร้าใจเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ตและเงียบสุภาพเมื่อขับในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบ e-Boost ที่เป็นจุดเด่นของ เอ็ม เก้า ช่วยให้ผู้ขับสามารถเรียกพลังเสริมจากมอเตอร์ไฟฟ้าได้ทันทีเมื่อต้องการแซง หรือในการขับแบบสปอร์ตระบบเบรกพลังงานไฟฟ้าไม่เพียงช่วยชะลอรถแต่ยังชาร์จพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่เพื่อใช้งานต่อในรอบถัดไป โหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง สาม แบบคือ Comfort Sport และ Track โดยแต่ละโหมดจะปรับพวงมาลัยระบบกันสะเทือนคันเร่งและระบบไฟฟ้าให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ เอ็ม เก้า คือโลกแห่งอนาคตที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและการออกแบบที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังนัปป้าและอัลกันตาราที่สามารถปรับไฟฟ้าได้เต็มรูปแบบพร้อมระบบระบายอากาศและจดจำตำแหน่ง หน้าจอ โอ แอล อี ดี โค้งที่ทอดยาวจากฝั่งคนขับถึงคอนโซลกลางทำหน้าที่เป็นทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ โดยขับเคลื่อนด้วยระบบ iDrive เก้า ใหม่ล่าสุดที่รองรับคำสั่งเสียงการควบคุมด้วยท่าทางและระบบสัมผัสมีฟังก์ชัน telematics แบบเรียลไทม์ระบบ